ครับวันนี้กับพ่อกับไปชัดวัยรุ่นทำกิน Channel เช่นเคยครับผม พ้อกันกับบรรยากาศยามบ่ายๆแดดฮ้อนๆเลยครับ ก็เลยว่า จอด เสาห่มจังหน่อยครับพักรถพักคนครับผมแดดฮ้อนแห้งโหด ผ่านไปแล้วเครื่องมือครับผม มื้อนี้ก็ถือว่าโชคดีครับผม ได้แม็กโตโยต้าป้ายแดงถอดครับผมแม็กเก๋งครับ รถเก๋งโตโยต้า ก็ได้สี่วงครับ โศกหมันครับก็ได้ Honda Click หนึ่งคันครับ ได้พัดลมสองตัวครับผม ได้ขวดพลาสติกมูนี่ละ ประมาณนี้ครับผมเครื่องมือแล้วก็ได้ประมาณนี้ครับ ถือว่าคุ้มค่าอยู่ครับก็ว่าพักจักหน่อยจัก สามสิบสี่สิบนาทีก็สิไปต่อครับผม โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังแวะมาทักทายส่งกำลังใจพี่น้องสู่ผู้ทุกคนเงาครับผมเป็นกำลังใจกันสู้ต่อไป เพราะว่าสิเป็นยังไงก็ต้องอยู่กับมันให้ได้ครับผม ซุมื้อนี้ยากแต่นำเงินนี่เลยครับ ภาระค่าใช้จ่ายก็หลายแต่ก็ต้องสู้ไปครับผมก็คอยแก้ปัญหาไป สำหรับคลิปนี้ก็แวะมาให้กำลังใจทุกคนครับผมเป็นกำลังใจกันสู้ต่อไปนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ